ก่อนที่เราจะประกอบพิธี ทอดกฐินสามัคคีกันนะจ๊ะ ตั้งใจนะลูกนะ ตั้งใจนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึก สบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ถ้าเราปรับร่างกายของเราให้สบาย เดี๋ยวใจของเราก็จะพลอยสบายไปด้วย เพราะนั้นให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่ศีรษะถึงพื้นเท้า ให้ผ่อนคลาย ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกนะจ๊ะ จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของ ให้ใจปลดให้ปล่อยวางนะจ๊ะ เพื่อเปิดโอกาสให้ใจของเราได้รับความสุข ที่จะเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ถ้าใจของเราไปผูกพันยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเนี่ย ใจมันจะเป็นทุกข์ ความสุขก็จะไม่ได้ช่อง ที่จะเข้ามาสู่ใจของเรา เพราะฉะนั้นต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ราวกับเราไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อน ใจของเราจะได้ ใสใส สบายสบายนะจ๊ะ ใจจะได้ใสใส สบายสบาย เมื่อเราปรับ กายปรับใจของเราให้สบายแล้ว ก็ค่อยๆรวมใจของเราไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างง่ายๆนะจ๊ะ ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ให้ใจของเราไปแตะเบาๆนิ่งๆนุ่มๆอย่างสบายๆทำใจใสๆทำใจเย็นๆนะจ๊ะ แล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมา ให้ใจใส ใจสบาย ก่อนที่เราจะประกอบพิธี ทอดกฐินสามัคคีกันนะจ๊ะ ใจใสๆใจสบายๆเพราะ ทรัพย์แต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าเราจะหามาได้เนี่ย มันยาก ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันทีเดียว การบังเกิดขึ้นของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยาก ต้องใช้เวลายาวนานทีเดียว การบังเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ของพระศาสนาก็ยาก สิ่งที่ยากทั้งหลายได้มารวมกันแล้วเนี่ย ในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นจะต้องกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆให้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ทำน้อยต้องได้บุญมากๆทำมากต้องได้บุญเยอะๆ ให้ไปดึงดูสมบัติจักรพรรดิให้ได้ ให้ดึงดูทรัพย์ภายนอกและภายในให้ได้ ทั้งโลกิยทรัพย์ ทั้งอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายนอกภายในนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นให้ใจหยุดนิ่งพอสบายสบาย สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สา